เอ้ย ว่างๆไม่มีอะไรเล่น เล่น อาร์ โอ วี สักหน่อยละกัน โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น อาร์ โอ วี ก็เป็นคลิปแนวใหม่เลยนะ จริงๆผมก็เล่นมาตั้งนานแล้วแหละ แต่เพิ่งมาลงคลิปนี้คลิปแรก โอเค งั้นไปเล่นกันเลย รอบนี้ผมจะเล่นโหมดลงแรงนะ เฮ้ย เดี๋ยว ตังกู โอเค ผมมีเป้าหมายที่จะซื้อตัวละครหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่าผมอยากซื้อมานานแล้ว แต่ตังผมมัน มันพอละ ตัวเนี้ยโคตรโกงเลยนะ ถ้าไม่ถูกแบนอะ คือผมชอบแบนมันมากเลย แต่ตอนนี้จะไม่แบนแล้ว เพราะผมซื้อมันมาแล้ว ซื้อแบบไม่มีอีโก้ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า ไม่ต้องฝึกแล้ว เปลี่ยน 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 ผมจะเอาระหว่างเลน off แล้วกัน ผมจะไปเลน off จริงๆผมก็ไม่ใช่คนที่เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ขอแค่ตัวละครมันโกงก็พอ มาแล้ว โอเค ผมได้เป็นคนแบน ผมจะไม่แบนมันเด็ดขาด ผมจะแบนเป็นคิวก่อนแล้วกันนะทุกคน อันนี้คือส่วนตัวผมมันโกงนะ แล้วมันโคตร โคตรแบบ โคตรน่ารำคาญอะตอนไม่อยู่ป้อมอะ มันจะตุ๋ยป้อมเรา
เหลืออีกสิบวินาที
อะไรอะ เทลไปเลนกลาง โอ้ ผมไม่รู้นะ แต่ผมไปเลนออฟ ไม่เคยเล่น มันโคตรโกงเลยอะ อะไรมากครับ เพราะมันสนุก ใช่ แต่ก่อนที่จะไปดู ต้องกดติดตามกันก่อน ก็เนี่ย โอเคนะ ฮิวเคลื่อนที่ เอามันก็ต้อง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฮิวอยู่แล้วดิวะ ไม่รู้นะทุกคน ผมขอลองทดลองไปก่อน บิโลบิโล ฮิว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  เฮ้ย โกงอะเนี่ย แป๊บเดียวบิวเลือดเลือดเหลือนิดเดียวแล้ว เฮ้ย ตียังโกงอะ เสียใจด้วยเหรอที่แกไม่แบน เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย ตัวโกงว่ะทุกคน โอ้โห มันส่งค้างคาวไปตีได้ด้วย
ป้อมเลนมังกรของเรา
โดน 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 ไม่มีสกิน พี่ก็ตึงได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อื ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด ตัวนี้คือตายยากมากนะทุกคน
The crimson flame
ทันปะวะ กูรอบตุ๋ย
shall light my way.
มา ตายตายปะนั่นน่ะขอขอขอเออ
You have defeated an enemy.
เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะฟิกทำไมอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร
Crimson flame shall light my way. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วิ ตายนะผมมีโอกาสฆ่าเขาได้ เอ้าแล้วแล้วผมจะว่าทำไมผมจะว่าทำไมเนี่ยผมไม่ยังไม่เข้าใจไม่มีดูดเลือดไม่มีดูดเลือดอ่าดูดเลือดผีปอบผีปอบ skill ผีปอบอีก
An ally has been defeated.
ก็ผมว่าตายไปโอ้ยตายแน่เลยโดนอื อ
You have been defeated.
ทีขึ้นหลอดเมื่อกี้พูดผิด
My way. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมกำลังคิดอยู่ว่าคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรดีไม่ใช่คอนเทนต์เกมต่อไป หรือทุกคนจะให้ผมทำคอนเทนต์เอ้ยอุ้ยได้นะได้นะได้นะ ทีอา ผมมีดูดเลือด ฮะ
My vengeance will be sweet and complete.
อุ้ย นี่แหละตัวนี้แหละที่ผมไม่ค่อยชอบ หลบยากด้วยนะ เข้าไปใกล้ตัวมันก็ไม่ได้เดี๋ยวผลักอีก อุ้ย
An enemy has been defeated.
มันมาแล้ว
Wave.
โอ้ย
Enemy ultimate.
ยายอะ
Your team has destroyed a tower.
ช่วยด้วย
มันเบิร์ดทีผมตายเลยนะโอ้โหโอ้ my god โอ้ยกด ulti ไม่ทันโอ้ยกด ulti ไม่ทัน อารัมล็อกในป้อมจะโดน damage ด้วยใช่ไหม โอ้ยมาแล้วผมสู้ไม่ได้แน่เลย
Scarlet Sickle.
สวยแล้วด้วงมา ไอแมวนี่
รวมตัว
แป๊บนึงนะทุกคนผมขอไปเก็บแมวก่อน
I choose the path of ash and flame.
อืมเก็บไม่ได้แล้วล่ะเก็บไม่ได้แล้ว
Uh-uh-uh.
เฮ้ยมันได้แล้วมันได้แล้วมันได้แล้วแต่ผมออกไปไม่ได้
อยากจะเชื่อ
ผมออกไปไม่ได้ ผมออกไปไม่ได้
Sweet.
ผมออกไปไม่ได้ มีกระสือกูมีกระสืออยู่กูมีกระสืออยู่ กูมีกระสืออยู่ กูกดกระสืออ้าก็ไม่ทัน ไม่ แอนโบนะถ้าคีบตัวนี้ออกไป คึม
Enemy dominating.
วาบกลับ
An ally has been defeated.
อุ้ยฟีนิกซ์มาผมควรกลัวดีไหมเนี่ยทุกคน ตายปะเนี่ย
Oh,
วาร์ปโอ้ยไม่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 ควรคีบอย่าเพิ่งขึ้นมาตอนนี้สิวะ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
วาร์ปเป็นวาร์ปก่อนวาร์ปหนีก่อนวา ร์ปหนีก่อน
Your tower has been destroyed.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตี เร็วกับความ
There will be no mercy.
damage มันไม่เข้าความตีเร็วไม่เข้าสำหรับเอลสูมันต้องเน้น
Enemy ultimate.
damage เฮ้ยเอาแล้วผม flick ทำไมเฮ้ย
An ally has been defeated.
แต่ตอนนี้ผมเอาได้ผมเอาได้เรียบร้อย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
You have defeated an enemy.
ตายหนึ่งนะ ผมมีผีกระสืออยู่
Uh-uh-uh.
โอ้ยสู้ burst damage ไม่ได้เลยอะไปไหน
Crimson Wave.
เป็นผีกูบอกแล้ว เอ้า เออ
ขอโทษด้วย
ตายไปหนึ่งนะ
Scattered like
ไม่มามามา
ถอย
ดูเลือดด้วยดูเลือดได้ดูเลือดได้ ดูเลือดได้ดูเลือดได้ตา ยเย
You have defeated an enemy.
้ ได้คิวมาอีกแล้วขอดูดเลือดน้อยมึงเจ้าเหรอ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 มึง
Rightfully mine.
Enemy legendary.
เจ้าเหรอมึงเจ้าเหรอ กูสู้กูสู้นะเว้ยกูสู้นะเว้ยผี
Shut down.
ผีกระสือ
Smoke in your eyes.
ผีกระสือ
Nice assisting.
อู้ อู้ ผมโดนตามล่าทุกคน
Grow ever stronger.
ตัวนี้ damage มันแรงอ่ะแต่ว่า
Scarlet Sickle.
มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะผมฆ่าใครแทบไม่ได้เลยอ่ะถ้าไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆ
Ultimate.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Dark Slayer has been defeated. There will be no mercy.
ตัวนี้แหละผมฆ่าได้แน่นอน ผมรับประกันเลย แต่ฆ่าไม่ได้ก็ไอ้ด้วงนี่แหละ
Crimson Wave.
อุ้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ้า เฮ้ยตอนนี้ผมเล่นได้ตอนนี้ผมเล่นได้อือก็ผีก็ซื้อผีก็ซื้อผีก็ซื้อ ก็ผีก็ซื้อสิ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไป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 
Scarlet.
ตามตามตาม
An enemy has been defeated.
ตามติดชีวิตฉันคือผีโรบยาหลอน กูได้แหละผีกระสือ
You have defeated an enemy.
กูดูดกูดูด ตายแน่เลยเออ
You have been defeated.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
โอ้ยเครื่องร้อนแล้วเฮ้
สัญญาณ
ตายตายแล้วน่ะตายได้ตายได้อุ้ยตายไม่ได้แล้ว กูนั่นแหละจะตายแทน อุ้ย ไอ้พวกกิ้งกือทั้งหลายมึงออกไป
ถอย
มึงออกไปพวกกิ้งกือ โจมตีเลยเหรอเพื่อนมึงต้องตีคีบก่อนนะ
Onslaught.
I will reclaim what is rightfully mine.
ไป ไป let's go
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
ระเบิด เออสนุกไปสนุกไป นี่คือหน้าที่ของทิปเข้าใจเปล่า
My vengeance will be
เข้าไปเข้าไป
and complete.
Your team has destroyed a tower.
ผมจะรอบกัด รอบหลัง รอบหลัง
Uh uh uh.
กดแล้ววิ่งเข้าไป เอาดิ ตอนนี้ผมเน้นป้อมฮะ ตัว damage ไม่สน ละ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมอย่างเดียว ดูดเลือด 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 มันไม่ได้ดูดเลือดนี่หว่า มันทำ damage ด้วย
I will reclaim
เดี๋ยวดูดเลือดน้อยอยู่
what is rightfully mine.
อุ้ย
Shut down.
โอ้โห ผมต้องรีบกลับบ้าน
ถอย ดีมาก
Your team has destroyed a tower.
ไม่นะ คลิปกำลังโดนยำ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
กูไปบอกตอนไหนวะจะไม่แพ้ ตูนกระสุนตูนกระสุนกดแข็ง
You have been defeated.
เออโอ้ยแหลกแหลกชิบหายเลยแหลก ไม
You have defeated.
่ ไม่นะไอ คลิปนี้เล่นเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะครับ โอเค ไปละ